โอ้วิวสวยจุง
เนี่ยวิวไอ world เนี่ยไว้สำหรับถ่ายรูปมากอ่ะเพราะว่าน้องจะชอบมาถ่ายรูปแถวนี้ตลอด
มันหนังผีเลย
อัดแล้ว
สวัสดีครับ เย้ พบกับผม Alder White Fur
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
kiyochii นะครับ เย่อยู่ตอนนี้อยู่ในร่างของ Alder นะฮะยูอันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยตอนนี้อยู่ใน VR Chat ครับผม ตอนนี้อยู่กับ หมาเตี้ยสองตัว หมาเตี้ยและเตี้ยมาก ก็วันนี้เราจะมา explore VR Chat กันนะครับ โลก VR Chat กัน มีอะไรทำบ้างนะฮะ VR Chat คืออะไรไม่มีใครคุยกับกูเลย <laughs> แล้วก็มาเริ่มด้วยคำถามเบสิก VR Chat คืออะไรครับ
คือ VR Chat
นี่เราตอบคำถามคนที่รู้งานดีกว่า ชาร์คครับ VR Chat คืออะไรครับ
อ่า VR Chat คือเป็นเกมจำลองภาพเสมือนแบบผู้เล่นหลายคน แล้วก็สามารถเล่นได้ฟรีนะครับ ผ่านทาง Steam สร้างตัวละครได้แบบว่าเป็นตัวละครของตัวเอง เอาไว้สำหรับพูดคุยกับเพื่อนๆภายในเกมเลย สามารถเล่นได้ทั้งในเดสก์ท็อปหรือว่าทาง วี อาร์ ก็ได้นะครับ
เห็นไหมเนี่ยคนรู้งานมันเป็นอย่างนี้เว้ย
แต่ข้าวนะครับ
VR Chat มันจะดีกว่า Second Life ก็คือทาง Second Life มันจะเป็นไว้สำหรับในการพิมพ์มากกว่า แต่ว่าสำหรับ VR Chat นี่คือจะเป็นการพูดคุยผ่านทางไมค์แล้วก็ใช้คำสื่อสารจากคำพูดมากกว่า
แต่ว่าเราเห็นอวตารมันเยอะดีอะคือเราก็เล่น Second Life มาก่อนเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอันนี้มันพอมันเล่นกับ วี อาร์ แล้วมัน feel good ดี
อวตารนี่ก็สามารถอัปโหลดแบบว่าอัปโหลดได้ฟรีเลย โดยที่แบบไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย
อ๋อ สร้างโลกก็ฟรีได้เห็นว่า โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในที่
โอ้ยมีปลาวาฬอยู่ข้างบนด้วย ดูปลาวาฬทุกคนดูปลาวาฬดูปลาวาฬสิ
<laughs>
โอ้ โอ้ my god
ตอนนี้เราอยู่ในที่ World อ่า Holy Source Forest จะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ที่กิโยะลองลองดึงดูครับ
ดาบเหรอ โอ้ my god เยเคโคตรคูล เฮ้ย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 ผิดทางเฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
ดาบดาบอีดาบ
แล้วทำไมเอา
โอ้ my god โอ้ my god ไม่ไม่จิ้มตูดไม่ไม่ไม่อันนี้ก็คือเป็นเอาไว้ถ่ายลงถ่ายรูปกันเนาะสวยๆ
แล้วก็จะมีไว้สำหรับการนอนพักแบบ เอ เอฟ เค โดยที่แบบว่าใส่ วี อาร์ แล้วนอนอยู่อย่างนั้นอะ
เออ อันเนี้ยพี่ไม่เข้าใจเว้ย มึงจะนอนมึงจะเล่น วี อาร์ ทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคน
เราไม่เข้าใจก็จะเปิดเกมทำไมก็นอนนอนก็นอนสิ อ่ะไปเราไปที่อื่นกันต่อ อีเทลยังเล่นดาบตัวเองอยู่นะฮะ
พี่เทลโชว์ Starburst Stream หน่อยดิ Starburst Stream
スターバーストストリーム。
ไปไปโลกอื่นกันมั่งอันนี้
A few moments later.
แพนด้าแดงรับ quest รับ quest เร็วพี่คิดถึงอ่ะคิดถึงมากเลยอ่ะคิดถึงอ่ะรับ quest ตรงนี้มาเป็นจุดรับ quest อ่ะเขาคิดถึงเลยคุณตุนนี่คุณตุนอยู่ตรงนี้อันนี้แก่เหรอตรงนี้ใครวะ
อันนี้ถ้าจะไม่ผิดเป็นกระต่ายมั้ง
กระต่ายเหรออ๋อโอเค
สายกินยา
หมาป่า
หมาป่าไม่ไม่รู้เออจำไม่ค่อยได้แล้วว่ะ อ๋อนี่คือคนทำ
ใจกล้าแต่ว่าก็นะ
อ๋อนี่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 ไปมือไม่ไปไปตีไปตีมอนไปทางนี้นี่เฮ้ยไม่ไปเมืองอันนี้ไปเมืองนู่นไปตีมอนอันนู้นเอ้ยอันไหนวะ <laughs> เฮ้ยมันเข้าเฮ้ยมันขึ้นไปไงอ่ะเฮ้ยมันขึ้นยังไงขึ้นยังไงอ่ะ ขึ้นไงอ่ะขึ้นไงอ่ะ ขึ้นยังไงอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้แล้วเหยียดเค อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่เทลไปเปิดอะไร
เฮ้ย
พี่เทลไปเปิดอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
นะ
คุณดูมันเต้นในนี่เนี่ยอืมอืมอืมเต้นได้ครูเต้นได้อืมอืมอืมไม่มีใครเห็นไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ พี่เทลไปเปิด
เช็คเค งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เป็นคนไทยเหรอ
ก็อากาศหนาวแล้วนี่
อีเทลมันไปไหนวะนะมึงไปไหนเนี่ย มึงไปไหนเนี่ย มึงไปได้อีกเหรอ
นี่ไงนี่มันเหมือนไปเมืองเลย
มึงไปได้อีกเหรอ
ไม่ไม่ได้แล้ว
อ๋อ <laughs> นี่มันจุดจุดสิ้นสุด <laughs> ไม่ เทลลงมาแล้วไม่ อ้าวมันลงไปแล้วมันกลับทางไหนอะ <laughs> ไปไหนแล้วอะกลับก็ได้เทลมันตกหน้าผาลงไปแล้วเทลมันทำอะไรวะ
เราจำได้เลยว่า
เทลมันทำอะไร
ไม่รู้น่าจะเล่นรอบกองไฟ
เทลมันทำอะไรอะเทลมันทำอะไรของมันวะเทลมันทำอะไรอะ
เร็ว ทางทางไทยเหรอ เฮ้ย VR Chat มันรู้นะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าจงจับส่งเดช วี อาร์ มันรู้ด้วย
เทลมันจะยิงใครแล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ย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 
The fuck
เฮ้ย
อะไร อะไรอะไร
ถ่ายอะไรต่ำๆเทลเอ้ย
เห็นนะ
เฮ้ยมีวัดวัดขนาดนะวัดขนาด
เอ้ยอันนี้ลง YouTube ด้วยไม่ตัดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตัดด้วย
ใครที่คนไทยก็
สวัสดีครับคนนี่คนไทยนี่หว่า
ดีครับผม
ชื่ออะไร
คนไทยครับ
น้ามาว่านั่นเดสกา
ฮะ